มาถึงแล้วนะคะโรงเจจีจินที่ตรงคลองสานเนาะ ไปโรงเจหรือศาลเจ้าที่แรกเลยก็ต้องไปไหว้ศาลทีกงก่อน นี่คือศาลทีกง จากนั้นก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในตัวโรงเจนะคะ อันนี้เป็นน้ำทับทิมเนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองก็คือเอาประพรม อันนี้ประพรมบนหัวตัวเองบนศีรษะตัวเอง จากนั้นโรงเจจีจินเนี่ย อันนี้คือชั้นล่างนะคะ ก็คือไหว้เทพข้างตรงนี้ชั้นแรก ถ้าเกิดจะขึ้นข้างบนเนี่ย ต้องใส่ทั้งเสื้อขาวกางเกงขาวก็คือต้องขาวทั้งชุดเนาะถึงจะขึ้นชั้นบนได้ ชั้นบนก็จะมีเทพ นี่อันนี้คือชั้นบนนะคะ ค่อนข้างเงียบสงบ ส่วนการทำบุญหรือการไหว้ทำอย่างไรเนี่ย ถามเจ้าหน้าที่ได้เลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเจดีย์9ชั้นนะคะ อันนี้ชั้นที่1นะคะ ชั้นที่1เป็นสมเด็จพระสังฆราช
ที่นี่ท่านจี้กงศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ก็คือมาไหว้ท่านเนาะที่ความตั้งใจที่มาศาลเจ้านี้ การขอพรก็ตามที่เราอยากจะขอได้เลยนะคะ ไม่ระบุเป็นเรื่องๆเนาะ
อ๋อ
อันนี้คือชั้นบนสุดนะคะ การเดินทางก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีทองมาลงสถานีเจริญนครได้เลยนะคะ อันนี้วิวจากด้านบนก็จะเห็นวิวด้านล่างที่สวยงามมากๆของศาลเจ้าโรงเจจีจินเนาะ เผื่อใครอยากจะไปกราบพระขอพรนะคะ
อันนี้จากชั้น9นะคะลงไปข้างล่าง บันไดก็จะเป็นวนลักษณะนี้เหมือนกันทุกชั้นเลย